สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 17 มีนาคมโดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เด็ดเที่ยงนี้ขอเสนออะไรยังไงกักรัสส่ายหัวฟอร์มซานโชนัดเจอกับปืนใหญ่มันอะไรกันครับเนี่ยเมื่องานนี้เป็นเรื่องกักลาสอดีตกองหลังคนดังชี้ผลงานของเจดอนซานโชสุดน่าผิดหวังในเกมที่เชลซีไปแพ้อาร์เซนอล 0-1 ในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยสตาร์ชาวอังกฤษออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมที่เอมิเรตสเตเดียมแต่ว่าไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันจนสุดท้ายแล้วก็โดนเปลี่ยนตัวออกจากสนามจนนาทีที่ 76 ซึ่งทางกากรัสก็วิจารณ์ผลงานอันย่ำแย่ของซานโชในเกมนี้โดยเขาบอกว่านักเตะคนนี้ไม่มีพรสวรรค์เขาเป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์ทุกคนรู้เรื่องนี้ดีแต่เรานั้นไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงไม่สามารถแสดงสิ่งที่เขาทำออกมาได้กากรัสได้พูดถึงซานโชว่าผสานผลงานเขาทำได้อย่างไรที่ดอร์ทมุนด์เขาสุดยอดมากเลยนะที่แมนยูมันไม่ได้เป็นไปได้ดีสักเท่าไหร่นักเขาย้ายมาเชลซีซึ่งในตอนแรกเราได้เห็นซานโชแบบที่ดอร์ทมุนด์แต่ว่าทันใดนั้นมันก็หายไปดื้อๆผมไม่รู้นะว่าปัญหามันคืออะไรแต่ว่าตอนนี้เขาไม่สามารถอยู่ที่เชลซีได้เพราะเขาต้องแสดงอะไรที่มากกว่านี้เมื่อคุณเล่นให้กับพรีเมียร์ลีกคุณต้องเล่นทุกเกมในระดับที่สูงสุดไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ว่าคุณเองนั้นไม่อาจจะเล่นดีได้เพียงแค่ 2-3 เกมแล้วก็ผ่อนคลายได้เมื่อให้เจาะลึกฟอร์มของซานโชทางกากรัชได้กล่าวนะว่าคุณเห็นเขาเลี้ยงบอลผ่านแบ็กซ้ายใช่ไหมวันนี้ไม่เลยเขาไม่ได้ทำอะไรเลยเขาไม่ได้ทำท้าทายแบ็กซ้ายคู่แข่งด้วยซ้ำไปเขาได้บอลตลอดโชว์ทักษะบางอย่างแล้วก็จ่ายบอลกลับหลังเราอยากจะเห็นอะไรที่มากกว่านี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณเป็นปีกด้วยซ้ำไปนะ เป็นว่างานนี้นะผมก็โดนจัดหนักเลยนะฮะซานโชก็คิดว่าไปอยู่กับเชลซีแล้วจะดีขึ้นกลับกลายเป็นว่า กลายเป็นไก่ได้พลอยไว้ซะแล้วนะฮะผมทำอะไรไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันซะเลยเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงผีจะสนใจไหมเมื่อสเปอร์ยินดีจะรับฟังข้อเสนอที่จะปล่อย ยานบิซูมาในช่วงหน้าร้อนนี้เนื่องจากกองกลางรายนี้ได้ตกลงตามลำดับการสั่งซื้อของทางด้านของทางสื่อต่างประเทศแล้วโดยกันนี้ทางด้านของทางด้านฮอตสเปอร์นะครับผมพร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอสำหรับอีฟบิซูมาในช่วงเสมอนี้หลังจากที่กองกลางชาวมารีรายนี้ไม่สามารถจะคืนฟอร์มเก่งได้นับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากทางด้านของบาร์ตันในฤดูกาลปี 2022 ซึ่งอังเก้ปอสเซโกกูผู้จัดการทีมของสเปอร์เองก็ได้วิจารณ์ฟอร์มการเล่นของอีฟบิซูมาอย่างตรงไปตรงมาโดยระบุนะว่ากองกลางในวัย28ปีรายนี้ปล่อยให้เกมผ่านไปและต้องการความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นโดยมีการรายงานข่าวว่าหลายสโมสรก็แสดงความสนใจในตัวของอีฟบิซูมารวมถึงแมนยูและก็ทางด้านของคริสตัลพาเลซอาจจะยอมที่จะรับข้อเสนอประมาณราว15 ล้านปอนด์สำหรับการขายเขาก็เป็นได้อย่างไรก็ตามการย้ายทีมยังคงไม่ง่ายนะฮะเนื่องจากว่าบิซูมายังคงมีสัญญากับสเปอร์จนถึงปี 2026 และอาจจะต้องการเวลามากกว่านี้เพื่อในการปรับตัวกับสโมสรใหม่ในครั้งนี้ก็เป็นได้นะผมเป็นแต่ว่างานนี้ผีจะสนใจไหมถ้าราคาแค่15 ล้านปอนด์ผมว่าไปซื้อมาเถอะครับดีแน่นอน เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงอาโมริมรับแข้งผีล้าแต่ว่าดันเล่นดีสมควรจะเห็นแล้วเมื่องานนี้ทางด้านของบริเวณอาโมริมพี่เจ๋งของเรานะฮะกุนซือแมนยูเปิดใจว่าทีมสมควรชนะเลสเตอร์ซิตี้แล้วหลังทำผลงานได้ดีแม้เพิ่งผ่านการลงเล่นมาแล้วหลายเกมจนสภาพค่อนข้างจะล้าและก็ปวดตูดไปหมดแล้วโดยแมนยูเองเก็บชัยชนะ2นัดติดก่อนที่จะเบรกทีมชาติในการบุกถล่มเลสเตอร์ซิตี้ไป 3-0 ในเกมพรีเมียร์ลีกคู่สุดท้ายของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งอาโมริมก็กล่าวหลังเกมบอกว่าผมเนี่ยรู้สึกนะว่าเราขาดพละกำลังไปบ้างแต่มันก็เป็นเรื่องปกตินะหลังจากที่ลงเล่นกันหลายเกมพวกเขานั้นทุ่มเททุกอย่างเราได้ยิงถึง3ประตูและผมคิดว่าเรานั้นน่าจะป้องกันในเขตโทษของเราได้และเก็บบอลได้ดีกว่านี้เดี๋ยวนักเตะบางคนก็มีอาการอ่อนล้าแต่ผมคิดว่าเรานั้นสมควรชนะเรา control เกมได้หลังจากที่2สัปดาห์ที่เกมมากมายผมคิดว่าพวกเขาทำผลงานได้ค่อนข้างจะดีแล้วมันเป็นการปิดฉากก่อนจะเบรกทีมชาติที่ดีและแฟนบอลของเราก็บอกได้เลยนะว่าน่าทึ่งเป็นอย่างมากโดยกุนซือผีแดงยังคงได้กล่าวถึงลาสุทอยรุนที่สามารถยิงประตูได้สักทีนะฮะหลังปืนฝืดมานานมากกว่า 21 นัดพร้อมกับแอบเสียดายที่ไม่น่าจะมีเบรกทีมชาติมาคั่นซะก่อนโดยรัสมุสฮอยลุนเนี่ยทำประตูได้จากตอนที่ control บอลด้วยเท้าขวาและเขาบอกว่ามันน่าเสียดายอยู่นะที่มีเกมทีมชาติเข้ามาแทรกแซงในตอนที่เรานั้นกำลังมั่นใจสุดขีดอาโมริมคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้นะแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็เห็นด้วยนะฮะทีมชาติไม่น่ามาตอนนี้เลยนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแอนโทนีเผยผมสุดแฮปปี้กับการใช้ชีวิตที่สเปนขอย้ายไปถาวรได้ไหมเมื่อแอนโทนีดาวรุ่งของเรอัลเบติสเผยสุดแฮปปี้กับชีวิตในสเปนหลังไปเล่นในลาลิกาสเปนด้วยสัญญายืมตัวจากแมนเชสเตอร์ในครั้งนี้และก็ดังเปี้ยงป้างโดยแข้งทีมชาติบราซิลมีผลงานที่น่าผิดหวังในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดทำได้เพียงแค่ 12 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์จากการลงเล่นในกับทางทีม 96 เกมหลังย้ายมาร่วมทีมเมื่อปี 2022 แต่ว่าผลงานของเขากับเบติสตันทำไปแล้วบ้างถึง 4 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์จากการลงเล่นเพียงแค่ 11 นัดเท่านั้นโดยแอนโทนีเผยว่าชื่นชอบอากาศและก็การใช้ชีวิตในสเปนมากกว่าที่แมนเชสเตอร์ด้วยซ้ำไปเหมือนเป็นการบ่งบอกว่าต้องการจะย้ายตัวแบบถาวรมากกว่าจะกลับไปที่ผีในครั้งนี้ซะอีกนะโดยเมืองนี้ยอดเยี่ยมเลยนะซึ่งมันก็ดีกว่าที่แมนยูด้วยและมันก็ดีมากๆเลยครับแอนโทนีได้กล่าวผมมีความสุขมากที่นี่และก็แสงแดดที่สามารถช่วยได้มากเลยทีเดียวทุกวันในตอนเที่ยงคุณต้องตื่นนอนฟังตนเองผมเข้านอนพร้อมกับรอยยิ้มทุกวันซึ่งนั่นก็คือสิ่งสำคัญที่สุดแล้วสำหรับผมปัจจุบันนอกจากทางด้านของเรอัลเบติสที่ต้องการในการซื้อขาดแอนโทนีไปแล้วทางด้านของเรอัลโซซิดาดเองนั้นก็มีข่าวว่าสนใจเขาอยู่เนืองๆในครั้งนี้เช่นเดียวกันครับนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ไม่แน่นะฮะทำผลงานดีแบบนี้อาจจะปล่อยได้ราคาที่สูงก็เป็นได้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงรูปเกมพอสู้ได้นะรุดชี้เลสเตอร์ไม่คมทำแพ้แมนยูไป 3-0 โดยการนี้ทางด้านของเฮียรุดฟนิโตรอยนะฮะกุนซือของเลสเตอร์ระบุเองว่าทีมของตนเองไม่คมมองว่าแพ้แมนยูพร้อมกับบอกว่ายังไม่ยกธงขาวหรอกนะตราบใดที่ทางทฤษฎีแล้วยังมีโอกาสรอดชั้นอยู่ในครั้งนี้โดยทางด้านของฝั่งบรูซฟนิโตรอยนะฮะผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้ได้กล่าวว่ามีปัญหาหลักของทีมในตอนนี้ก็คือการขาดความเฉียบคมในการจบสกอร์หลังจากที่ล่าสุดนั้นแพ้แมนเชสเตอร์เด็ดไปได้ 0-3 ในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เกิดขึ้นนัดเมื่อวันนี้โดยเกมนี้เลสเตอร์มีโอกาสทำประตูบ้างเหมือนกันแต่ก็เปลี่ยนให้เป็นประตูไม่ได้นะฮะจะทำให้เลสเตอร์แพ้ในลีกไปแล้วมากถึง 6 นัดติดต่อกันพร้อมกับทำให้ตอนนี้ทัพสุนัขจิ้งจอกยังคงมี 17 แต้มเท่าเดิมอะไรก็ตามหลังวูฟตันวันเดอร์ทีมอันดับที่ 17 ซึ่งก็เป็นโซนปลอดภัยอยู่มากถึง 9 แต้มในครั้งนี้ซึ่งอดีตหัวหอกชาวดัชได้เปิดเผยความแตกต่างในเกมนี้คือเรื่องของประสิทธิภาพเรื่องที่ว่าทั้งสองทีมทำประตูจากโอกาสที่มีได้ดีแค่ไหนและก็เล่นเกมรับในจังหวะสำคัญกันยังไงผมเนี่ยรู้สึกนะว่าเราเองนั้นมีโอกาสที่จะได้ประตู 1 หรือ 2 หนเหมือนกันแต่แน่นอนนะว่าช่วงนี้เราทำประตูจากโอกาสที่มีไม่ได้เลยคุณจะเห็นได้จากเรื่องนั้นได้จากผลงานในสนามลูกทีมของผมก็แสดงให้เห็นถึงความทุ่มเทที่ดีผมเองนั้นพยายามที่จะกดดันคู่แข่งและก็สร้างโอกาสในการทำประตูได้หลายครั้งสิ่งที่เราต้องทำก็คือการเริ่มทำประตูจากโอกาสต่างๆให้จงได้ตราบใดที่ทางทฤษฎีแล้วเรานั้นยังมีโอกาสที่จะรอดจากการตกชั้นในครั้งนี้นะเราก็จะเดินหน้ากันต่อไปเรามีความเป็นมืออาชีพที่สูงและมันไม่ใช่การยอมแพ้ใดๆทั้งสิ้นทั้งนี้ทั้งนั้นตราบใดที่เรายังคงมีโอกาสในครั้งนี้เราก็มีโอกาสรอดอยู่ทำทางทฤษฎีนะแต่ผมเป็นว่างานนี้เฮียรอตนะฮะไม่ได้มองอะไรมากกว่านี้มองแค่ว่าขอแค่รอดตกชั้นก็พอแล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงอาโมริมบอกได้เลยนะว่าเราดูอาการเทฟเฟนว่ามันร้ายแรงแค่ไหนในครั้งนี้ โดยการนี้ทางด้านของทางฝั่งนะผมบริเวณอาโมริมผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างนั้นยังคงต้องรอลุ้นอาการของไอเดนเฮฟเฟนกองหลังดาวรุ่งหลังจากที่ได้รับอาการบาดเจ็บจากเกมที่ ทีมบุกไปชนะเลสเตอร์ซิตี้ 3-0 ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อช่วงค่ำคืนเช้ามืดของเมื่อวานที่ผ่านมานะฮะโดยแข้งวัย 18 ปีรายนี้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมที่สนาม King Power Stadium แต่ว่าดันได้รับอาการบาดเจ็บจากจังหวะที่ดันเข้าปะทะหนักกับพัตสันดากาในช่วงต้นครึ่งหลังสุดท้ายแล้วก็อิดโอยเล่นต่อไม่ไหวโดยอมริมพูดถึงอาการของเฮฟเว่นบอกว่าเฮ้ยมันยากที่จะรู้ว่าตอนนี้เพราะว่าเราต้องประเมินอาการในช่วงระหว่างสัปดาห์ก่อนแม้แต่ว่าตอนที่เขานอนอยู่บนพื้นเขาก็ยังพูดออกมาไม่ได้และไม่สามารถจะ เซฮายว่าเขาจะรู้สึกยังไงเพราะเขายังเด็กอยู่มากเลยนะเขาเล่นได้ดีในเกมกับอาร์เซนอลและก็เรอัลโซซิดาดสำหรับผมแล้ววันนี้เป็นเกมที่ยากที่สุดสำหรับเขาเพราะเราเองนั้นคาดหวังเขาจะผ่อนคลายลงบ้างแต่เขานั้นมีสมาธิมากเลยนะและนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะในช่วงเที่ยงนะครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากครับ